สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ มาดูค่ะ มื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันนะคะ มี อันนี้เป็นเมนูที่ชอบมากๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะสะเดาน้ำปลาหวานใช่ไหมคะ ใช้ปลาดุกนะคะ แล้วตอนเที่ยงนี้นะคะ ก็แกงนี้ค่ะ แกง ที่บ้านว่าแกงผักกาดลวงนะคะ ก็คือเหมือน คือไม่ได้ใส่พวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือโขลกน้ำพริกนะคะ แต่เติมน้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ มีไข่ค่ะ มีไข่ตุ๋นนะคะ ตุ๋นให้ลูกชายเนาะ ลูกชายนะคะ ไข่ตุ๋นนะคะ มีลูกโดดด้วย <laughs> มีลูกโดดด้วยนะคะทุกคน ก็ตอนเที่ยงนี้ก็มี3อย่างเนาะ ก็มี สะเดาน้ำปลาหวานนะคะ แล้วก็มีแกงผักกาด ที่บ้านอีผักตัวที่เป็นกลมๆเนี่ยเรียกว่าผักขี้หูดเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าทางภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็จะมีไข่ตุ๋นนะคะ และ ตัวหนูก็จะกินกับข้าวอะไรนะคะ ข้าวกล้องนะข้าวสีนะคะ เพราะว่าตอนไปตรวจสุขภาพนะคะ หมอเขาให้เลี่ยงข้าวขาวนะคะ ทุกคน ก็เลยหันมากินข้าวแบบนี้นะคะ เวลาหุงข้าวก็จะกินข้าวแบบนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูด้วยนะสำหรับผู้ชมเข้ามาใหม่เนาะ จะได้แจ้งเตือน คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ